หมีจอมเกเร หมีเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรง เพราะเหตุนี้จึงทำให้หมีตัวหนึ่งเกิดความลำพองใจ ชอบรังแกสัตว์ที่เล็กกว่า จนสัตว์ทั้งหลายพากันเบื่อหน่าย วันหนึ่ง หมีเห็นหนูจึงเดินตรงเข้าไปแกล้งตามประสาผู้ที่มีนิสัยเกเร เจ้าหมี ทำไมต้องรังแกฉันด้วยฮึ เจ้าหนูถาม เพราะเธอไม่มีประโยชน์อะไรต่อฉันนะสิ หมีตอบ แล้วก็เดินจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ หมีเดินต่อไปและได้พบกับกระต่าย หมีก็แกล้งกระต่ายเช่นเดียวกับหนูอีก ฉันไปทำอะไรให้เธอ เธอถึงมาทำร้ายฉัน กระต่ายถาม ก็เพราะฉันเป็นสัตว์ที่แข็งแรง และไม่ต้องการคบหาสัตว์ที่ตัวเล็กบอบบางไม่มีประโยชน์อย่างเธอ เธอจงจำไว้นะ สักวันเธอต้องมีวันให้ฉันช่วยเหลือเธอจนได้ กระต่ายว่า หมีลำพองและหัวเราะเยาะในคำพูดของกระต่ายและเดินจากไป หมีเดินต่อไปเรื่อยๆจนพบกระท่อมหลังหนึ่งอยู่กลางป่า สวัสดี มีใครอยู่บ้าง หมีลองตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ หมีจึงเดินตรงเข้าไปในกระท่อม แล้วก็พบกับน้ำผึ้งอยู่บนโต๊ะ หมีจึงกินน้ำผึ้งด้วยความอร่อย เมื่อน้ำผึ้งหมด หมีก็เดินออกจากกระท่อมและไปนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้อย่างมีความสุข เมื่อชายหนุ่มเจ้าของกระท่อมกลับมาเห็นน้ำผึ้งหายไป และเห็นรอยเท้าหมี ชายหนุ่มจึงวางแผนที่จะจับหมีที่แอบมาขโมยน้ำผึ้งของตน โดยเอายาสลบใส่ในชามน้ำผึ้งเพื่อล่อให้หมีมาขโมยกิน แล้วจะได้จับไปขาย วันรุ่งขึ้นหมีมาที่กระท่อมอีก และขโมยน้ำผึ้งกินจนหมดชาม แต่คราวนี้เมื่อหมีกินน้ำผึ้งหมดก็หมดสติล้มลง ชายหนุ่มกลับมาพบหมีนอนหมดสติอยู่ในกระท่อม จึงจับหมีมัดไว้กับต้นไม้หน้าบ้านเพื่อเตรียมนำไปขายในวันรุ่งขึ้น รวยแน่เรา ชายหนุ่มรำพึงรำพันกับตัวเองอย่างลิงโลดใจ แล้วเขาก็กลับมานอนพักในบ้านอย่างมีความสุข บังเอิญกระต่ายน้อยเห็นเหตุการณ์จึงรีบไปตามหนูมาช่วย หนูเพื่อนรักไปช่วยหมีกันหน่อย หมีถูกมัดอยู่กับต้นไม้ กระต่ายและหนูจึงรีบวิ่งไปช่วยหมีทันที หนูกัดเชือกที่ตัวหมี ส่วนกระต่ายช่วยดึงเชือกที่หนูกัดออกจากตัวหมี เมื่อเชือกหลุดออกจากตัวหมี ทั้งสามก็พากันวิ่งหนีกลับเข้าป่าลึกโดยเร็ว ขอบใจมากนะเจ้าหนู เจ้ากระต่ายที่ช่วยเหลือฉัน ฉันขอโทษที่เคยรังแกและบอกว่าเธอไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน หมีพูดด้วยความซาบซึ้งใจ ไม่เป็นไรหรอก เราเป็นเพื่อนกันนี่นา หนูกับกระต่ายตอบ ตั้งแต่นั้นมาหมีก็กลับตัวเป็นสัตว์ที่ดี คอยช่วยเหลือสัตว์ต่างๆที่อ่อนแอกว่า และคบหาเป็นเพื่อนสนิทกับหนูและกระต่ายอย่างมีความสุข